เฮ้ยตาลุงมานี่
อ้าวนี่ไงพ่อของข้า
นี่นะเดี๋ยวผมจะให้น้องนวลคุยกับพ่อ
ดอ เอาไว้นี่เนี่ยเดี๋ยวพ่อหรอ
ตาลุง อ๋อ
จอพ่อเออเออเนี่ยจะจอพ่อนากี่ดอลลี่อะพอดีพ่อนากี่ดอลลี่อะ
พ่อก็ยังว่าเที่ยวที่เหลือซะดีว่า
ก็บอกว่าหลังจากที่น้องนวลบอกว่าพ่อเขาเจ้าหายไปไหนก็บอกว่าเหมือนกับว่าพี่ชายตาลุงจับตัวไปนะแล้ววันนี้ก็เพิ่งจะกลับมานะเหมือนกับว่าพี่ชายเขาปล่อยตัว
ดอ ตอนนี้ ตอนนี้นี่อีอู้อยู่เดือนได้คนนี้เนี่ยเออปญอู้ให้คืนนะไม่ก็
没有还可以呀呀也有我们有有。
ตาลุงบอกว่าเหมือนกับว่าพี่ชายเนี่ยจับตัวตาลุงไปแต่ซ่อนไม่ให้เราเห็นนะน้องนวล
ดอนที่อยากก็ได้นะนี่
ยังอยู่บริเวณ
也这提出来了，也提那吧。
เขาว่าน้องนวลแบบไม่เจอน้องนวลนะขณะที่น้องนวลน้องผมมาตามน้องนวลกับ ตาลุงก็อยู่ใกล้แต่ตาลุงไม่เจอเรานะผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเขาเนี่ยบางตาให้เราไม่เห็นหรือเปล่านะเพราะพี่ชาย
那也给了们了，来靠了也离的我们。
ก็เขาบอกว่ายังไงนะน้องนวล
เหมือนว่าเออท่านพี่เออน้าของข้ามา
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนลางข่าวนะครับก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับก็เหมือนกับว่าน้องนวลเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นห่วงพ่อเขามากเลยนะผมก็เลยตัดสินใจพาน้องนวลเนี่ยกลับมาหาพ่อเขาเพราะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตาลุงเนี่ยกลับมาหรือยังนะหลังจากที่พี่ชายเขาเนี่ย จับตัวไปแล้วก็ซ่อนตาลุงไว้นะเพราะน้องนวลเนี่ยคิดถึงบ่นว่าคิดถึงพ่อผมก็เลยต้องพาน้องนวลกลับมาหาตาลุงนะก็ตอนนี้น้องนวลก็อยู่กับผมนะ
สวัสดีจ้ะ
น้องนวลก็คิดถึงพ่อมากเลยเหรอเป็นห่วงพ่อด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ก็เราก็ไม่รู้ว่านะเราจะเจอตาลุงหรือเปล่าหรือว่าจะเจอพี่ของตาลุงนะก็วันนี้เราก็เสี่ยงมากนะเราก็ต้องตัดสินใจมานะเพราะ น้องนวลบ่นว่าคิดถึงพ่อเขามากแล้วก็เป็นห่วงพ่อเขามากนะพี่ FC ทุกคนก็วันนี้นะผมไม่รู้ผมจะได้เจอตาลุงหรือว่าพี่ชายกับตาลุงนะก็เอางี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะน้องนวลเดี๋ยวเราไปหาตาลุงเลยนะ
ได้จ้ะ
ไปเลยครับพี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้น้องนวลก็เดินนำหน้าผมนะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยวเรา ไปด้วยกันเลยนะไปดูตาลุงว่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเจอพี่ตาลุงนะเพราะผมไม่รู้ว่าจะเจอตาลุงหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้น้องนวลก็เดินนำหน้าผมไปนะเพราะน้องนวลก็บ่นคิดถึง ท่านพ่อเขามากเลยผมก็เลยต้องพาน้องนวลมานะเขาก็เป็นห่วงพ่อเขาด้วย นี่นะ หน่อไม้ของบ้านตาลุงก็เริ่มโตเป็น เยอะมากแล้วนะ ไม่รู้ว่าตาลุงอยู่หรือเปล่า น้องนวลพ่ออยู่ไหม น้องนวลก็หลังจากที่ไปอยู่บ้านผม ผมก็ให้กินยาก็อาการก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังเจ็บคออยู่นะ แต่ผมก็จะพยายามหายาให้น้องนวลกินนะ เพราะเราก็เป็นห่วงน้องนวล
ข้าไม่เห็นพ่อข้าเลยจ้ะ
พ่อของเจ้าไม่อยู่หรอ หรือว่าพี่ชายของตาลุงนี่ยังไม่ปล่อย
ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะเดี๋ยวข้าจะนั่งรอสักพักจ้ะ
นี่นะครับตาลุงก็บอกเราไม่เจอตาลุงนะ
แต่ว่ารองเท้าของท่านพ่อข้าแล้วก็กระเป๋าก็อยู่นะจ๊ะ
สงสัยจะกลับมาแล้วหรือเปล่า นี่นะ เฮ้ยตาลุงมานี่
อ้าวนี่ไงพ่อของข้า
นี่นะเดี๋ยวผมจะให้น้องนวลคุยกับพ่อ
ก็ เอาไว้นี่นะเดี๋ยวพ่อหรอ
ตาลุง
เลยเลย
อ๋อ
จอพ่อเออเออน่ะจะจอพ่อนะกี่ดอลลี่อะพอดีพ่อนะกี่ดอลลี่อะ
พ่อก็ยังว่าเที่ยวที่เหลือซะดีว่า
ก็บอกว่าหลังจากที่น้องนวลบอกว่าพ่อเขาเจ้าหายไปไหนก็บอกว่าเหมือนกับว่าพี่ชายตาลุงจับตัวไปนะแล้ววันนี้ก็เพิ่งจะกลับมานะเหมือนกับว่าพี่ชายเขาปล่อยตัว
ดอ ตอนนี้ ตอนนี้นี่อีอู้อยู่เดือนได้คนนี้เออปญอู้ให้คืนนะไม่ก็
ไม่อยากให้คุยยายา โอ้ไม่โอ้ย
ตาลุงบอกว่าเหมือนกับว่าพี่ชายเนี่ยจับตัวตาลุงไปแต่ซ่อนไม่ให้เราเห็นนะน้องนวล
ดอนที่อยากก็ได้นะนี่
ยังอยู่บริเวณ
ยจะที่เขาเนี่ย ยที่นะวะ
เขาว่าน้องนวลแบบไม่เจอน้องนวลนะขณะที่น้องนวลน้องผมมาตามน้องนวลกับ ตาลุงก็อยู่ใกล้แต่ตาลุงไม่เจอเรานะผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเขาเนี่ยบังตาให้เราไม่เห็นหรือเปล่านะเพราะพี่ชาย
นายยกิลมิเลิก ละคอเลิกยลีเดโอนี่
อ๋อ
ก็เขาบอกว่ายังไงนะน้องนวล
เหมือนว่าเออท่านพี่เออน้าของข้ามาจับพ่อข้า
อืม
ไปอยู่กับท่านนะจ๊ะโดนขังไว้
อืม
ดอเอาวิดอเออเอาไว้ดับแปลนะแมนให้กี่ขี้แหละ
ยากิคือบ้ายากิได้ยละ
อืม
กุลกุล
อ๋อเอาไว้ได้สิญญาป่ะหมอ
เฮ้อ
อ๋อ
เนี่ย
พ่อของข้าบอกว่าตอนนี้ท่านน้าของข้าก็ยังไม่รู้ว่าท่านพ่อข้ากลับมา
เขาไม่อยากให้พี่ชายตาลุงเจอรู้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อืมก็
ดอเอาเอาบอยนี่เนี่ยเอาไว้ได้แค่ให้คู่น่ะดีหรอวะ
เนี่ยแม่ให้คู่อะให้คู่บ้าดอดบ้า
เดี๋ยวนะให้กี่เย่เลยนะให้กี่ตอนนี้มันละมาหาละ
ยากิแพ้นิ้วโล
อ๋อ
เพิ่งกลับมาวันนี้ ก็หลัก
ยากิคุยมือฮะกิคุยบ้ายากิเนาะอูเจจิติญาบ้าแม่ให้คู่ยาคู่บ้าดอดบ้า
อืม ก็ตาลุงบอกว่าไงนะน้องนวลไป
บอกว่าตอนที่เออพ่อข้ากลับมาท่านน้าของข้าก็อยู่แต่ว่าท่านน้าของข้าไม่รู้พ่อข้าก็เลยรีบกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาหาท่านพ่อของข้าอีกหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงต้องปล่อยน้องนวลไว้อยู่คนเดียวลองถามดูดิ
ดอบ่มาคอดได้ในเออพอดีอะไรได้พ่ออีกก็ได้พ่อน่ะเดือเหรอมะ
ครับ
เจ้าพ่อแล้วพ่อบักใครรู้เย
อืม
ယတထံၣ်အီၤညိ, ယပျံၤ ယပျံၤအီၤယ
พ่อของข้าบอกว่า ตอนที่เขามาจับท่านพ่อข้าก็ไม่เห็นท่านน้าของข้า แล้วก็ท่านจะจับแค่ท่านพ่อของข้าอย่างเดียวจ้ะ
แล้วตาลุงแกก็กลัวอยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ก็พี่ชายของตาลุงเนี่ยเหมือนกับว่าที่ผมดูคลิปท่านหญิงเพชรมีวิชาอาคมแกร่งกล้ามากเลยนะ ตาลุงแกก็แบบเริ่มกลัวนะ ซึ่งตอนนี้ตาลุงก็ต้อง
ตอนไหนเนี่ยเอาไว้ได้แกให้ขึ้นเดี๋ยวเรากะ
သ့ၣ်ညါ, အဲဃုဒီးဃု, ဃုယဃ့
ဒီးနဃံ နဃံကချီကဃီ
သ့ၣ်ညါဘၣ်, ယဃ့, ဒီးကူၣ်ယၤဒီး
ก็ตาลุงบอกว่า
တဲဝဲ, တၢ်မ့ၢ်ထံၣ်ယၤန့ၣ် တၢ်ကမၤသံယၤဖဲတဲဝဲ.
ก็ตาลุงบอกว่าคืนนี้ถ้ามาก็ตาลุงก็ต้องหลบนะ หรือว่าต้องไปบ้านญาติเขาทางนู้นนะ บ้านน้องนวลฝั่งทางนู้นน่ะ เขาต้องไปหลบทางนู้นก่อน ถ้าพี่ชายตาลุงมา เพราะตาลุงก็บอกว่าไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ เพราะตาลุงก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวพี่ชายเขามากเลย เพราะพี่ชายเขาเนี่ยโหดเหี้ยมมากเลยนะ แล้วมีวิชาอาคมแกร่งกล้ามากเลย
แล้วท่านพ่อของข้าบอกว่า พี่ของท่านน้าของข้าก็ขู่จะฆ่าพ่อข้าด้วยจ้ะ
ဒီးမ့ၢ်ကဲ တၢ်နၤ อาจารย์มีให้ยนบักคีหมอ บักคีแต่ได้
ဒီးဘၣ်ဃ့
เราก็จะช่วยตาลุงก็จะช่วยยังไง
ဒီးတၢ်နၤဟဲက့ၤမံဒီးနၤနလိၣ်ဧါ.
တၢ်လၢ
ယၤ
လိၣ်အမး
တၢ်နၤယကဲက့ၤအိၣ်ဒီးနၤနလိၣ်ဧါ.
ယလိၣ်ဘၣ် ယဘၣ်ယလၢ ယဝဲကဟဲက့ၤဝဲဖု ခဲကမူသံကမၣ်ဂီၤဝဲဖုလၢနဂီၢ် ဘၣ်ဖဲကီ
ตาลุงบอกว่าไงน้องนวล
พ่อข้าบอก ข้าถามว่าข้าอยากกลับมานอนกับท่านพ่อ ท่านพ่อบอกว่ากลับมานอนไม่ได้หรอก เดี๋ยวท่านน้าของข้าจะมา เผื่อมาหาแล้ว ท่านน้าข้าจะทำอะไรไม่ดี
ก็
เกี่ยวกับข้า
ก็เอาอย่างนี้ก็ต้องบอกท่านพ่อว่าคืนนี้น้องนวลจะลงไปอยู่กับพี่ก่อน
ဒီးမ့ၢ်ကဲတၢ်နၤ ယဘၣ်လဲၤအိၣ်ဒီးကၠီဂၤန့ၣ်က့ၤဒီးသး
ဒီးနအိၣ်ဒီးအိၣ်မး လဲၤအိၣ်ဒီးကၠီန့ၣ်
ตาลุงแกก็อนุญาตให้น้องนวลไปอยู่กับผมนะ ก็เราก็เป็นห่วงอาการของน้องนวลนะ กลัว
ဘၣ်ယလၢကၠီမဒု ယဝဲ ယဝဲကက့ၤ မၤ တၢ်ယယဲ ခိၣ်ခီပူၤ မ့ၢ်မၤလၢယၤန့ၣ် ကိညါဒံး ကဘၣ်ဝဲယဖိမုၣ်ဒီး
อ๋อ ตาลุงบอกว่าถ้าทำตาลุงนี่ไม่เป็นไร แต่อย่าทำลูกสาวเขาก็พอนะ เพราะตาลุงเป็นห่วงลูกสาวเขามากเลย ถ้าพี่ชายเขากลับมานะ
နလဲၤလိာ်ဒီးဘဝဲသ့ဘၣ်
သ့မ့ၢ်သ့မး လဲၤလီၤသ့
ก็ตาลุงบอกว่า
แต่ว่าပညိအိၣ်ကွၢ်ဟံၣ်နဟံၣ်ဘၣ်မး အိၣ်ဟံၣ်လီၤမး
မ့ၢ်
ตาลุงบอกว่า
ယဘၣ်အိၣ်လၢဟံၣ်ဃီန့ၣ်
ตาลุงบอกว่าไม่อยากจะจากบ้านไปนะ เพราะว่าจะรอพี่ชายเขา ถ้ายังไงถ้าเกิดอะไรขึ้นมายังไง พี่ชายเขาก็คงจะไม่ทำร้ายเขามากหรอก แค่ถ่ายทอดวิชา
ဒီးတၢ်သမူသ့ၣ်မးအိၣ်ဒံးလီၤဘၣ်
ယတၢ်သမူအိၣ်လၢၤဘၣ ယကဲဒီးပှၤအဂ့ၤကတၢၢ်အံၤလီၤ
พอตาลุงแกก็ไม่มีวิชาอาคมแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นคนปกติ แกก็ต้องกลัวพี่ชายเขา กลัวจะถ่ายทอดวิชาอาคมกลับมาให้ตาลุงเหมือนเดิมนะ เพราะตาลุงก็ยังเป็นห่วง ก็เป็นห่วงอาการ เป็นห่วงน้องนวลด้วยเขา น้องนวลก็ต้องบอกว่าไปอยู่บ้านผมก่อน ဘၣ်ကူၣ်ဘၣ် နဖိမုၣ်န့ၣ် ယကကွၢ်ထွဲက့ၤလီၤမး ဖုမး
မ့ၢ်
ဒီးနဝဲၢ်မ့ၢ်အက့ၤန့ၣ် ယပံလိကမၤဘၣ် နဖိမုၣ်မး
မ့ၢ်
เพราะနဝဲၢ်န့ၣ် အိၣ်လီၤတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဘၣ်အိၣ်အါကမး
မ့ၢ်
ဒီးဝံၤ ယဲၢ်ဘၣ်ဒီး နက့ၤလူဘၣ်ခီလီၤဘၣ်
မ့ၢ်
ก็ไม่นาน ตาลุงก็บอกว่า
နက့ၤက့ၤမံလၢမုၢ်အခီလၢန့ၣ်ခီန့ၣ်
မ့ၢ် ယက့ၤမံလၢန့ၣ်လီၤ
အဒဲမ့ၢ်ဟဲဃုနၤဒီးထံၣ်ဘၣ်သး
ထံၣ်ဝဲဘၣ်
ဒီးအဒဲကလဲၤဃုနၤဆူန့ၣ်ဂီၤ
ညၣ်လဲၤဃုဘၣ် လဲၤဃုဘၣ် လဲၤဃုလီၤယဃ့ လဲၤဃုလီၤယဃ့ ဃုယဘၣ်ဘၣ်လၢ
น้องนวลก็บอกท่านพ่อของเจ้าว่าจะไปอยู่กับพี่เชนสักพักใหญ่ๆ ต้องรอให้พี่ชายเขาแบบไม่กลับมาทำร้ายตาลุงอะนะ พ่อของเจ้า
မ့ၢ်ယဘၣ်လဲၤအိၣ်လီၤအိၣ်ဒီးကၠီဂၤန့ၣ်ဆိသး
မ့ၢ် လဲၤအိၣ်ဒီးကၠီန့ၣ်ဝဲ လဲၤအိၣ်ဒီးကၠီန့ၣ်မး ပူၤဖျဲးယဲက့
အိၣ်ခိးဒီး ဖါတံၢ် ဟံၣ်အတၢ်ဝဲန့ၣ် ဟါမၢ်ဘျါဆိမး အဝဲဒီးဟဲဃုဘိဝဲနၤလၢၤဘၣ်မး ဝံၤမးဟဲက့ၤအိၣ်လၢဟံၣ်လီၤ
မ့ၢ်
เพราะน้องนวลบอกว่าต้องรอให้พี่ชายตาลุงเนี่ยเหมือนกับว่ากลายเป็นคนดีแล้ว น้องนวลจะกลับมาอยู่กับตาลุงนะ ตอนนี้น้องนวลก็ต้องหาที่ปลอดภัยก่อนนะ เพราะเราก็เป็นห่วงน้องนวลนะ เพราะพี่ชายตาลุงเนี่ยเหมือนกับว่ายังวนเวียนอยู่บริเวณนี้เลยนะ แต่แค่เขาไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ
အီၣ်မ့ၤလံဧါ
အီၣ်မ့ၤဝံၤ
အီၣ်မ့ၤလံ
အီၣ်မ့ၤတၢ်နီတမံၤ အီၣ်မ့ၤတဒိဝဲလၢ
ဒီးနသုဒ့ဖိဝံၤ နအိၣ်ဘၣ်ဝဲမတၤကကွၢ်နၤခီ
အကွၢ်လီၤဒၣ်သး
เดี๋ยวเอางี้น้องนวล น้องนวลก็ลาพ่อของเจ้าเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับ เราก็เป็นห่วงด้วย ก็แค่วันนี้เราแค่มา น้องนวลจะมาเยี่ยมพ่อของเขานะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าน้องนวลพ่อของเจ้าไม่เป็นไร เป็นคนปกติเหมือนเรา ก็ได้กลับมาเยี่ยมพ่อแล้วก็สบายใจแล้วเนาะ
ใช่
အဖုမ့ၢ်ကဲပကက့ၤလီၤမး
မ့ၢ် တၢ်ဘျုးဝဲ
မ့ၢ် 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 နအိၣ်ဒီးကွၢ်ထွဲက့ၤနနီၢ်ကစၢ်ဂ့ၤယီၤ
မ့ၢ်
ဘၣ်လီၤနဝဲၢ်အါက့ၤก็คือနယီၤ
မ့ၢ်
ไปน้องนวล พอผม
မ့ၢ် တၢ်ဘျုးဝဲ
ไป ทำให้ที ก็เอางี้นะพี่ FC ทุกคน เพราะตอนนี้น้องนวลก็สบายใจนะ ได้กลับมาหาตาลุงเรียบร้อยแล้ว แต่ตาลุงบอกว่าให้น้องนวลไปพักบ้านผมก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของน้องนวลนะ นี่นะ แล้วผักของน้องนวลที่ปลูกกับท่านพ่อตอนนี้ก็งามเหลือเกิน นี่นะ ข้าวโพดก็เริ่มกินได้แล้วปกติแล้วนะ น้องนวลเป็นไงบ้างได้กลับมาเจอพ่อของเจ้าแล้ว
ข้าก็รู้สึกดีแต่ยังไม่ค่อยสบายใจหรอกจ้ะ
เขายังเป็นห่วงท่านพ่ออยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ก็พี่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งถ้าพี่ชายตาลุงกลับมาเขาคงไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับตาลุงหรอกมั้ง เขาเป็นพี่น้องกันเขาคงจะคุยกันดีๆแล้วเนาะพี่คิดว่า น้องนวลไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เข้าใจไหม
จ้ะ
น้องนวลแล้วเจ็บคอนี่อาการดีขึ้นยังครับ
ก็ยาที่พี่กินก็ดีขึ้นแล้วจ้ะแต่เหลือ ไอ พวกเจ็บคออยู่
เดี๋ยวก็วันนี้ก็เดี๋ยวก็กลับไปถึงก็แล้วกลับบ้านถึงก็เดี๋ยวพี่จะหายาให้น้องนวลกินนะเพราะน้องนวลจะได้อาการดีขึ้นไง
จ้ะ